สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูแปลง Blackgem อีกด้านหนึ่งของแปลง โอ้โห ช่อนี้ใหญ่ทั้งช่อเลยค่ะ สงสัยครอบน่าจะต้องทำตาข่ายครอบ เพราะใช้เวลาเยอะมากในการห่อ เพราะว่าเขาติดผลทุกช่อ มีกิ่งก้านแตกปุ๊บก็ติด ก็เลยคิดว่าน่าจะคุ้มกว่าสำหรับการทำตะข่ายคลุม เห็นช่อไหมคะ อันนี้คือหนึ่งช่อ ดูผลสวยเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ไม่ได้ห่อเนาะ ก็ยังสวยใช้ได้ อันไหนที่ห่อเนี่ยก็จะสวยเป็นพิเศษหน่อย นี่คือหนึ่งช่อนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บส่งลูกค้า ที่สั่งหิ้วเนาะ อืม อืม มีดอกติดตลอด ไม่แน่ใจจะทั้งปีหรือเปล่านะ แต่ว่าได้แค่นี้เนี่ยถือว่าสุดยอด สุดยอดแล้วค่ะ เพราะว่าไม่ ยังไม่เคยปลูกแบล็คพันธุ์ไหนแล้วติดผลใหญ่ในครอบแรก แล้วรสชาติดีเลย ยังไม่เคยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บผลให้ดูสักผลหนึ่งเนาะ โอ้ นี่นะคะ นี่คือผลเขา ผลในขอบที่สอง ที่ติดต่อกันเลยนะคะ ติดต่อกันในขอบแรกเลย เนาะ เดี๋ยวเรามาทำการเก็บผลแบล็คเบอร์รี่กันดีกว่า